สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีใช้ ChatGPT แต่งนิยายกันครับ ChatGPT ที่ผมใช้ก็คือ สี่ โอ ครับ คือมันใช้หาข้อมูลได้ครอบจักรวาลเลย ก็มาดูทริคที่ผมใช้ในการหาข้อมูลแล้วกัน สมมุติว่าถ้าเพื่อนๆอยากเขียนฉากแต่ไม่รู้จะเขียนยังไงใช่ไหม เพื่อนๆก็ไปใน Google ก็ได้ครับ แล้วก็เลือกภาพที่ตรงกับ กับเนื้อเรื่องที่อยากเขียน แล้วก็เอาใส่ลงไปให้ AI แบบนี้ แล้วก็บอกว่า อธิบาย ภาพนี้ที เขียนให้ลึกลับ สนุก สนุก อ่านง่าย แล้วก็ enter นี่ครับ AI ก็บอกว่าภาพนี้เป็นภาพของรถไฟที่กำลังวิ่งออกมาจากอุโมงค์มืดดำแห่งหนึ่ง แสงไฟจากหัวรถไฟสองดวงส่องสว่างในความมืด ท่ามกลางอุโมงค์ที่ดูหนาวเหน็บและน่ากลัว ด้านนอกอุโมงค์มีแสงสว่างเจิดจ้า และต้นไม้สีเขียวสดใสโผล่ออกมาให้เห็นเพียงเล็กน้อย เหมือนเป็นสัญญาณของความหวัง หรือการหลบหนีจากความมืดมิดของอุโมงค์ที่ดูเหมือนจะไม่รู้จบ เห็นไหมครับ มันบรรยายออกมาเป็นฉากๆเลย หรือจะใช้หาข้อมูลแบบนี้ก็ได้นะครับ เอิม ผมอยากรู้ เกี่ยวกับเอิมตำนาน เอาเป็นตำนานอะไรดี เอิม ตำนาน เทพเจ้า ที่สามารถ ข้ามเวลาได้ จากทั่วโลก กด enter AI ก็จะยกตัวอย่างตำนานของพวกเทพเจ้าที่สามารถข้ามเวลาได้ครับ จากทั่วโลกเลยครับ อย่างในตำนานกรีกก็จะมีเทพโครนอสครับ เทพเจ้าแห่งกาลเวลา ไคออสก็คือตำนานของฮินดูครับ เทพอินาริก็ของญี่ปุ่นครับ เป็นเทพเกี่ยวกับความการเก็บเกี่ยวและความมั่งคั่ง แล้วก็มี มีหลายประเทศเลยครับที่มันยกมาคร่าวๆ แล้วผมก็บอกว่าเออผมอยากรู้เกี่ยวกับ ผมอยากรู้ข้อมูล ของโครนอสเทพกรีก มากกว่านี้ มากกว่านี้ แล้วก็ enter เห็นไหมครับ มันก็จะบอกทั้งบทบาท บอกทั้งภาพลักษณ์ บอกทั้งความเกี่ยวข้องกับเทพเจ้าอื่นๆ แล้วก็มีเรื่องเล่าด้วย มีความหมายในสัญลักษณ์ อ่านทันกันไหม เห็นไหมครับ โอเค หรือทำแบบนี้ก็ได้ครับ เอ่อ ช่วยสร้างภาพ ช่วยสร้างภาพโครนอส ให้ดูหน่อยให้ดูหน่อย แล้วกด enter AI ก็จะสร้างภาพโครนอสคร่าวๆมาให้ดูครับว่าหน้าตาเป็นยังไง จะพิมพ์เพิ่มก็ได้นะครับว่าอยากให้มันน่ารักก็ได้ หรือว่าดูน่ากลัวก็ได้ นี่เทพเจ้าโครนอสตามความคิดของ AI ครับ นี่คือภาพของโครนอสเทพเจ้าแห่งเวลาในตำนานกรีกแสดงให้เห็นถึงชายชราที่มีหนวดเครายาว ถือชั่วโมงแก้วและเคียว ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของการผ่าน การผ่านของเวลา ภาพพื้นหลังเป็นกาแล็กซี่และองค์ประกอบทางจักรวาล แสดงถึงการควบคุมจักรวาลของเขา บรรยากาศลึกลับและมีเสน่ห์ สวยงามจริงๆ หรือทำแบบนี้ก็ได้ครับ เอ่อ ช่วยเขียนพล็อต เกี่ยวกับ เอ่อข้ามเวลา ข้ามเวลา เอ่อดราม่า มิตรภาพ แล้วก็เอ่อ ความรัก ช่วยยก ตัวอย่างสิบพล็อต แล้วก็ enter เห็นไหมครับ AI ก็ยกตัวอย่างมาสิบพล็อตเลย คือผมชอบ คือผมชอบเขียนนิยายเองครับ แต่บางทีการหาพล็อตบางทีมันก็ยากไม่รู้จะหายังไง ก็ให้ AI ช่วยยกตัวอย่างแล้วผมก็จับนู่นจับนี่มาผสมกัน มันก็ง่ายมากๆเลยครับ เดี๋ยวมาดูกันว่ามีพล็อตอะไรบ้าง อืม พล็อตแรกจดหมายข้ามกาลเวลาครับ นักเขียนหนุ่มได้รับจดหมายจากผู้หญิงที่อ้างว่ามาจากยุค หนึ่งเก้าสองศูนย์ ทั้งสองเริ่มแลกเปลี่ยนจดหมายกัน พล็อตที่สองนาฬิกาแห่งมิตรภาพ กลุ่มเพื่อนห้าคนค้นพบนาฬิกาพิเศษที่สามารถทำให้พวกเขาย้อนไปในอดีตได้ พวกเขาต้องเผชิญปัญหาอดีตของแต่ละคนเรียนรู้ความหมายที่แท้จริงของมิตรภาพ พล็อตที่สามเสียงกระซิบจากอนาคต นักศึกษาหญิงได้รับข้อความจากตัวเองในอนาคต ที่เตือนเธอเกี่ยวกับการตัดสินใจที่ผิดพลาด อ่า อันนี้ก็น่าสนใจ พล็อตที่สี่ปริศนาแห่งความทรงจำ นักวิทยาศาสตร์พบว่าตัวเองมีความสามารถในการย้อนกลับไปดูความทรงจำในอดีต เธอใช้ความสามารถนี้ในการแก้ไขปัญหาครอบครัว และการหายตัวไปของคนรัก โอ้ อันนี้ก็น่าสนใจ พล็อตที่ห้าสะพานเวลาครับ ชายหนุ่มสูญเสียคนรักไปได้พบสะพานที่สามารถพาเขาย้อนกลับไปได้หนึ่งครั้ง เขาต้องเลือกว่าจะใช้โอกาสนี้เพื่อเปลี่ยนแปลงอดีตหรือไม่ อืม เห็นไหมครับ มันก็สร้างพล็อตมา หรือจะทำแบบนี้ก็ได้นะ เอ่อ ผมตั้งชื่อให้ AI ไง เอ่อ ผมตั้งชื่อมันว่าเลียวครับ ผมก็ถามมัน เอ่อ ผมมีเรื่องสั้น ที่อยากให้นายวิจารณ์ ช่วยหน่อยได้ไหมวิจารณ์โอเค Enter เห็นไหมครับเขาบอกยินดีครับคุณเบิร์ตส่งเรื่องสั้นมาได้เลยผมจะอ่านและให้ความคิดเห็นให้คือสมมติว่าเพื่อนแต่งนิยายแล้วไม่มีใครอ่านเนี่ย AI ช่วยวิเคราะห์ได้นะครับคือมันวิเคราะห์ดีกว่าคนอ่านซะอีก โอเคผมก็เลือก นิยายที่ผมแต่งมาเอาเป็น เรื่องสั้นๆเกี่ยวกับความกลมเกลียวผมก็ลากมาเลยครับ แล้วกด enter มันอ่านแป๊บเดียวเองครับแต่มันให้ข้อมูลถูกต้องมากๆด้วย เห็นไหมครับ มันก็บอกเรื่องอันนี้เรื่องสั้นที่ผมเขียนนะเรื่องสั้นเสียงความกลมเกลียวครับเป็น เป็นเรื่องของเด็กผู้ชายคนหนึ่งที่หลงทางในเอิมในในคอนเสิร์ตกับพ่อครับและทีนี้พวกนักดนตรีพวกนักร้องเนี่ยก็เหมือนกับว่าช่วยกันตามหาพ่อให้เขาครับ มันก็บอกทั้งจุดเด่นก็คือมีการสร้างความตึงเครียดเริ่มด้วยเมื่อเด็กชายหลงทางการใช้บทพูดที่ทำให้คนในงานคอนเสิร์ตดูสมจริง แล้วก็ข้อความสื่อความหมายเรื่องนี้เรื่องนี้สื่อถึงความสามัคคีการช่วยเหลือครับแล้วก็มีจุดที่สามารถพัฒนาได้มันก็บอกมาเห็นมาบอกบอกมาหมดเลยการสร้างอารมณ์ความสมเหตุสมผล ใช่อ่า ตอนท้ายก็เหมือนกับว่าคนดำอะครับคนผิวดำก็ช่วยยกยกยกเด็กขึ้นมาบนบ่าแล้วก็ตะโกนหาพ่อครับแล้วพวกนักดนตรีพวกมือกลองอะไรแบบนี้ก็ช่วยกันตะโกนใส่ไมค์เพื่อหาพ่อครับมันก็สนุกดี ก็บอกโดยรวมแล้วเรื่องสั้นนี้ก็ให้ความน่าสนใจและข้อคิดที่ดีเกี่ยวกับการช่วยเหลือกันและกันในสังคม ผมถามมันว่า ถ้าให้เต็มคะแนนเนี่ย เต็มสิบ นายคิดว่าควรได้เท่าไหร่ แล้วก็ enter เห็นไหมมันก็จะบอกคะแนนที่ที่แบบยุติธรรมมากๆเลยนะผมว่า น้อยมากจริงๆที่ผมจะได้เต็มสิบ แต่ผมว่ามันก็โอเคนะเพราะว่ามันบอกข้อที่สามารถปรับปรุงได้ครับ หรือทำแบบนี้ก็ได้นะเออ เรื่องสั้นเรื่องนี้มันชื่อเรื่องเสียงความกลมเกลียวใช่ไหมผมก็เขียนไว้ว่าเออ ผมอยากเปลี่ยนนะผมอยากเปลี่ยนชื่อเรื่อง ชื่อเรื่อง เอาคล้ายๆ แบบ แบบเดิมนะแต่ แต่เออขอให้สั้นกระชับ กระชับ ยกมา สิบชื่อ แล้วก็ enter มันก็บอกว่าได้เลยครับนี่คือสิบเรื่องสั้นที่ชัดที่สั้นกระชับและมีความหมายคล้ายคลึงกับเสียงความกลมเกลียว ก็มีเสียงเอกภาพเสียงร่วมกันเสียงใจเดียวเสียงแห่งใจ <laughs> ผมชอบเสียงแห่งใจนะ เสียงประสานก็พอเห็นไหมครับมันก็ยกมาแต่ถ้าไม่ถูกใจก็บอกได้อีกนะขอเพิ่มอีกสิบชื่ออ่า แบบนี้ เสียงแห่งมิตร เสียงแห่งรัก <laughs> เสียงร่วมพลัง เห็นไหมครับ มันใช้หาข้อมูลได้แบบมหาศาลมากๆเลย เอาล่ะวันนี้ก็ ก็คร่าวๆแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ